สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถึงกับทัวร์ลงทันที ดราม่าอัยการดาว โดนทัวร์ลงทันที หลังออกมาพูดถึงปมข้อหาของคนบนเรือ คืบหน้าคดีแตงโมเสียชีวิตจากเหตุการณ์ตกเรือสปีดโบ๊ทปริศนา กลายเป็นประเด็นเมื่อนายอัจฉริยะ ออกมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่นางสาวสุภาพรหรืออัยการดาว อัยการจังหวัดนนทบุรี พูดกับสื่อในคดีแตงโมลักษณะข้อหาหมิ่นประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายว่าไม่ควรไปชี้นำก่อน เพราะอธิบดีอัยการภาคหนึ่งกำลังพิจารณาตรวจสอบสำนวนอยู่ พร้อมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย หากไม่หยุดจะไปร้องอัยการสูงสุดให้สอบวินัย ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ โดยอัยการดาวบอกว่าที่ตนออกมาพูดเพื่อให้ความรู้กับประชาชนในข้อกฎหมายเท่านั้น ไม่ได้เป็นการปิดบัง ซึ่งตนไม่ซีเรียสอะไร ในการที่นายอัจฉริยะจะออกมาว่าตน ถือว่าเป็นประชาชนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็น ส่วนเรื่องคดีเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย การที่ตนออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทุกครั้ง ขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาตามระเบียบถูกต้องทุกอย่าง เมื่อถามว่ากังวลเรื่องนี้ไหม อัยการดาวกล่าวว่าไม่กังวลอยู่แล้ว ทำงานตามสายงาน บังคับบัญชา ส่วนตัวก่อนจะให้ข่าว หรือให้ความรู้ทางกฎหมาย จะเช็คข้อมูลกฎหมายอย่างละเอียดแล้ว เพราะเราเป็นพนักงานอัยการจะทำผิดพลาดไม่ได้ ทางผู้บังคับบัญชาก็กำหนดมาว่า ถ้ามีสื่อเข้ามาถามเรื่องกฎหมาย สามารถให้คำแนะนำหรือให้ข้อมูลได้ เพราะได้รับคำอนุญาตตามระเบียบอย่างถูกต้อง ถ้าสื่อมวลชนเข้ามาถามเรื่องความรู้ ก็จะตอบไปในเรื่องแบบนี้ไม่มีใครผิด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ